แรงกระตุ้นของเขาในในวัยแบบนี้คือการคว้าแชมป์และผมต้องการให้เชลซีคว้าแชมป์ให้ได้ในทุกปีครับเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮมครับกำลังเปิดศึกนอกรอบในการไล่ล่าตัวเอเดนอาซาร์ครับอดีตแข้งของทีมเชลซีเรื่องของเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจในตัวของเมาโรอิคาร์ดี้ครับกองหน้าของทีมเปแอสเชนะฮะอันนี้เป็นข่าวของ โกล ดอท คอม นะครับ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับรวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้าแบบนี้เหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับก่อนที่จะไปชมไฮไลท์พรีเมียร์ลีกนะครับรวมไปถึงข่าวของทีมสิงห์บลูที่เรานำมาฝากกันเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki ครับ Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจครับช่วงนี้โปรโมชั่น Mega Deal ครับใครสนใจก็แนะนำให้ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีงาน มอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์ก็ไปร่วมงานกันได้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดาด้วยนะครับที่ทำให้เราดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีใครที่อยากจะติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของทีมเชลซีนะครับรวมไปถึงหลังเกมฝากด้วยรายการสิงห์ World of Football Guru Live นะครับซึ่งเราจะมีเดือนละสองครั้งนะครับใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูข่าวของเชลซีนะครับไปดูผลการแข่งขันของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะฮะพร้อมกับไฮไลท์สั้นๆที่ผมนำมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับก็เริ่มกันที่เกมของลีดส์ยูไนเต็ดครับโอ้โหเกือบตายเหมือนกันลีดส์นะฮะ นำเบรนท์ฟอร์ดก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากไทเลอร์โรเบิร์ตนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เบรนท์ฟอร์ดมายิงสองประตูรวดเลยครับจากทางด้านของชานอนแบปติสนาที ห้าสิบสี่ แล้วก็เซกิคานยอสครับทำได้นาที หกสิบเอ็ด ก่อนที่นะฮะเกมทำท่าว่าจะเป็นทีมเยือนจะชนะอยู่แล้วนะครับเป็นแพทริกบัมฟอร์ดครับมายิงได้นาที เก้าสิบบวกห้า เลยครับก็เลยทำให้ลีดส์เล่นในบ้านมีคะแนนนะฮะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป สอง ประตูต่อสองนะครับขณะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเล่นในบ้านตามคาดครับในยุคของคอนเต้นี่น่ากลัวนะครับก็เอาชนะนอริชไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับได้จากลูคัสมูรานาทีที่ สิบ เดวิสันซานเชส หกสิบเจ็ด แล้วก็ซงเฮิงมินนาที เจ็ดสิบเจ็ด นะครับก็เลยทำให้สเปอร์เอาชนะนอริชไปได้ สามต่อศูนย์ ขณะที่แอสตันวิลล่าครับอันนี้เตะดึกนะครับก็เอาชนะเลสเตอร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับบอลของเจอราร์ดมาแรงมากนะเป็นทีมที่เล่นในบ้านแจ่มมาก ทางเลสเตอร์นำก่อนจากฮาวิบาร์นส์ครับนาที สิบสี่ เลสเตอร์มาได้ สอง ประตูรวดแซงเลยครับจากเอชลีคอนซ่านาที สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็อีกลูกหนึ่งคอนซ่าคนเดิมครับนาที ห้าสิบสี่ ก็เลยทำให้วิลล่าพลิกกลับมาชนะเลสเตอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมบิ๊กแมตช์เมื่อวานนี้แหมเกมดูฝืดแล้วก็ดูไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาได้ประตูชัยจากเฟร็ดครับนาที เจ็ดสิบเจ็ด เป็นการยิงด้วยเท้าขวาโค้งๆเข้าไปนะฮะก็เลยทำให้แมนยูชนะพาเลสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับก็หลังจากจบเกมเนี่ยทำให้ตารางคะแนนท่อนบนเนี่ยเหมือนเดิมอยู่แล้วครับแมนซิตี้ สามสิบห้า ลิเวอร์พูล สามสิบสี่ เชลซี สามสิบสาม อันดับสี่ เวสต์แฮม ยี่สิบเจ็ด สเปอร์ ยี่สิบห้า แล้วก็แมนยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ นะครับคือเมื่อวานนี้ถ้าสเปอร์สะดุดนะครับก็มีโอกาสจะโดนแมนยูไนเต็ดแซงแต่ว่าพอสเปอร์ชนะนะครับแล้วก็แมนยูชนะก็เลยทำให้คะแนนเนี่ยขึ้นไปบีบโซนบนขยับเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นผลของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับส่วนข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็เริ่มด้วยแสดงความยินดีกับฟุตบอลทีมหญิงก่อนเลยครับเมื่อวานนี้เจออาร์เซนอลในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าก็ชนะนะครับในฟุตบอล เอฟ เอ ครับชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเป็นการเอาคืนเหมือนกันเพราะว่าเคยแพ้อาร์เซนอลแล้วนะครับก็เอมมาเฮสครับกุนซือทีมหญิงก็ปราบอาร์เซนอลได้นะฮะชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับแสดงความยินดีกับทีมหญิงก่อนเลยขณะเดียวกันครับมีข่าวเรื่องของเตียโกซิลวาครับพูดถึงเกมนัดล่าสุดครับ เขาทำประตูได้ด้วยนะฮะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเกมแบบนี้ควรจะจบลงที่ผลเสมอเวสต์แฮมเองก็ไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสมากเท่าไหร่แต่เป็นทีมเราที่แจกประตูให้เขาถึงสองลูกนะครับเราต้องเล่นให้ละเอียดกว่านี้ครับเพราะ สองถึงสาม นัดหลังเราพลาดให้คู่แข่งยิงประตูได้แต่ฟอร์มของเราเองถือว่าโอเคครับเราคุมเกมได้เราครองบอลได้ดีประตูแรกที่ ประตูแรกที่เสียแล้วก็ประตูที่สามที่เวสต์แฮมได้เนี่ย พวกเราโชคไม่ดีนะครับมันอธิบายยากเหมือนกันผมไม่คิดว่าลูกที่สามนั้นเขาตั้งใจยิงเขาน่าจะตั้งใจครอสบอลแต่ลูกกลับพุ่งเข้าประตูนะครับนี่เป็นความเห็นของเตโกซิวาเลยครับเขาก็มองว่าน่าจะเป็นการเรียกว่าฟลุกอะครับลูกยิงของอาร์เธอร์โมโซกูนะครับจริงๆแฟนบอลอย่างเรามองก็น่าจะรู้แต่ว่ามันพลาดไปแล้วครับแหมก็กลับมาว่ากันใหม่นะสำหรับในส่วนของเชลซีนะครับขณะที่เตียโกซิวาก็ยังพูดถึงการแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับเขาบอกพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ใช่มีแค่การแข่งขันด้านร่างกายที่ดูเดือดเท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงการแข่งขันในเรื่องสภาพจิตใจด้วยตอนนี้เนี่ยมันมีแมตช์ให้เล่นเยอะมากครับเราเองก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะทีมอื่นก็เจอเหมือนกับเราเหมือนกันผมคิดว่านี่คือลีกที่มีการแข่งขันที่สูงที่สุดในโลกนะครับนี่คือมุมของเตียโกซิลวานะครับขณะเดียวกันครับมีเรื่องของรอสบัคลีย์ครับที่ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ของตัวเองในทีมเชลซีครับเขาบอกเอ่อแรงกระตุ้นของเขาใน ในวัยแบบนี้คือการคว้าแชมป์และผมต้องการให้เชลซีคว้าแชมป์ให้ได้ในทุกปีครับพอคุณเคยได้แชมป์สักครั้งนึงเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ไม่มีอะไรในโลกฟุตบอลที่จะมาเปรียบเทียบได้เลยเพราะอย่าลืมว่ารอสบาร์คลีย์นี่แกไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยนะครับแกอยู่กับเอเวอร์ตันแน่นอนแหละโอกาสในการเป็นแชมป์ก็ค่อนข้างยากพอได้แชมป์พวกซุปเปอร์คัพแล้วพอได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแกก็เริ่มคึกกันแหละนะขณะเดียวกันบาร์คลีย์ก็พูดถึงการที่เขาติดตามเชลซีมาตั้งแต่สมัยยังเด็กครับเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยเคยดูเชลซีแข่งในทีวีตอนเด็กตอนนั้นเนี่ยพวกเขามีนักเตะอย่างเดนิสไวท์ผมดูพวกเขาลงเล่น ยู ซี แอล ตอนที่ยังมีจิมมี่ฟลอยด์แฮสเซลเบงเป็นกองหน้าจากนั้นโรมันอับราโมวิชเนี่ยก็เข้ามาอยู่กับทีมนะครับแล้วก็ซื้อเชลซีก็เชลซีก็ซื้อนักเตะเก่งๆมาด้วยนะครับแล้วก็ครอบครองเรียกว่าครองเป็นเจ้ากล่องอังกฤษได้ในชั่วข้ามคืนตอนนั้นผมยังเด็กมากๆและตื่นเต้นมากในการดูเชลซีลงเล่นนะครับขณะเดียวกันมีเรื่องของฮาคิมซีเยกครับที่พูดถึงโอกาสกลับไปอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเขาบอกว่าผมคิดว่ามันคงดีถ้าได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งเพราะเคยมีช่วงเวลาสุดพิเศษที่นั่นครับมันคือที่ที่ผมรู้สึกเหมือนเป็นบ้านไม่ว่าผมจะได้กลับไปไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ ถ้าผมตัดสินอนาคตเองได้ผมจะกลับไปที่นั่นอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของฮาคิมซีเยกนี่ผมเคยเล่าเรื่องแล้วก็ลงสตอรี่ไปแล้วนะครับว่าโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่เขาผกผันมากๆคุณพ่อเสียชีวิตนะครับแล้วก็ กว่าจะขึ้นมาเป็นนักเตะอาแจ็กซ์ได้นี่ใช้เวลาแบบ ยาวนานมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวของซีเยกเนี่ยใครยังไม่ได้ดูไปดูในไฮไลท์ไฟกระพริบได้นะครับผมเคยลงไปแล้วเรื่องราวของฮาคิมซีเยกนะครับก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจครับข่าวของตลาดซื้อขายนี่อาจจะเงียบๆหน่อยมีรายงานว่าเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์แฮมครับกำลังเปิดศึกนอกรอบในการไล่ล่าตัวเอเดนอาซาครับอดีตแข้งของทีมเชลซีมาร่วมทีมครับโดยนักเตะทีมชาติเบลเยียมก็ต้องการที่จะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับอันนี้จาก Daily Mirror ดูแล้วน่าจะลือนะผมว่าเอเดนอาซาก็น่าจะยังอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับขณะที่ Daily Express ครับรายงานว่ามาดริดเนี่ยก็พร้อมที่จะยอมรับค่าตัวของเอเดนอาซาที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โอ้ตอนเชลซีขายนี่ขายเป็นร้อยนะครับแต่ว่ามาดริดเนี่ยจะปล่อยแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นเองโอ้โหถือว่าถูกมากๆแต่ว่าเรื่องเอเดนอาซาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาน่าจะยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะกลับพรีเมียร์ลีกนะครับพูดง่ายๆว่าในลาลิก้าสเปนเนี่ยเขาเล่นเขายังเจ็บขนาดนั้นนะครับถ้ากลับมาพรีเมียร์ลีกนี่ตายแน่นอนแล้วผมเชื่อว่าถ้าเขาจะกลับจริงๆเนี่ยแน่นอนเป้าหมายคือเชลซีเป็นหลักแต่อยู่ที่ว่าเชลซีจะเอาเขามาร่วมทีมหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่าเอเดนอาซาจะยังไม่กลับพรีเมียร์ลีกข่าวที่อาซามีกับทีมในพรีเมียร์ลีกหรือข่าวเชลซีเนี่ย สังเกตนะฮะว่าสื่อส่วนใหญ่ถ้าเป็นสื่อดังไม่ค่อยตีข่าวซึ่งผมมองว่าก็เห็นด้วยนะครับดูแล้วน่าจะเป็นข่าวลือซะมากกว่านะฮะขณะเดียวกันมีรายงานว่าบาร์เซโลนาครับอยากได้เซซ่าอาสปริเกต้าไปร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจากจบฤดูกาลนี้เพราะว่าไม่สามารถจ่ายค่าตัวนักเตะได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์แล้วก็เชลซียังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับต้องดูครับหลายคนนะฮะคริสเตนเซนรูดิเกอร์ซิวา อัสปริเกต้าสี่คนนี้นี่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะมีโอกาสนะครับสี่คนนี้ผมเชื่อว่าโอกาสที่เชลซีจะต่อสัญญาทั้งสี่คนเนี่ยเป็นไปได้ยากนะฮะคนที่ผมมองแนวโน้มที่จะโดนปล่อยออกไปมากที่สุดอะผมมองไปที่อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเพราะว่าโอ้โห จากที่อ่านทั้งบทสัมภาษณ์ด้วยทั้งความคืบหน้าของสัญญาเนี่ยดูยังไม่กระเตื้องเท่าไหร่นะครับสำหรับรูดิเกอร์นะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าเอซีมิลานครับกำลังมองหากองหลังที่อายุน้อยๆเข้ามาเสริมทีมแล้วก็เล็งไปที่มาลองซาครับซึ่งเป็นกองหลังที่ตรงสเปคของพวกเขาสัปดาห์ก่อนนี่มีข่าวกับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็อินเตอร์ปฏิเสธไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อในอิตาลีบอกว่าเอซีมิลานให้ความสนใจก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะถูกปล่อยยืมตัวออกจากทีมนะครับเดลี่เมลครับรายงานว่าลีดส์ครับต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางในเดือนมกราคมนี้ครับโดยมีรอสบัคลีย์ที่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ลีดส์ให้ความสนใจข่าวนี้ถือว่าเชื่อถือได้นะครับในมุมผมเพราะว่ารอสบัคลีย์เนี่ยดูทรงไม่น่าจะอยู่ในแผนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มครับว่าอาจจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมนะครับถ้าเกิด เชลซีต้องดึงผู้เล่นเสริมทัพอาจอย่างเชลซีถ้าไปดึงชัวเมนี่มาในเดือนมกราคมเนี่ยรอสบัคลีย์มีโอกาสโดนปล่อยตัวออกจากทีมนะครับหรือแม้กระทั่งลอฟตัสชิกเองฮะก็ยังยังไม่ไม่ปลอดภัยนะในมุมผมนะสำหรับรูเบนลอฟตัสชิกนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าวิลลี่กาบาเยโร่ครับอดีตผู้รักษาประตูของเชลซีอุที่แกว่างงานไปนานครับเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับทีมเซาท์แฮมป์ตันมีรายงานแบบนั้นนะฮะจาก The Athletic ก็ดูแล้วถ้าเป็นการเซ็นเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสองซะมากกว่านะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้ขณะเดียวกันอื่นๆเพิ่มเติมนะครับในข่าวของฟุตบอลเนี่ย นะฮะก็มีเรื่องของเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจในตัวของมาโรอิคาร์ดี้ครับกองหน้าของทีมเปเชนะฮะอันนี้เป็นข่าวของ โกล ดอท คอม นะครับซึ่งในเคสของอิคาร์ดี้กับกับกับทางเปเชเนี่ยผมว่าโอกาสที่เขาจะโดนปล่อยสูงนะครับแต่ดูแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเชลซีจะยังอยากได้อิคาร์ดี้หรือเปล่านะจริงๆ หลายคนคงหมั่นไส้ตั้งแต่ตัวเขากับภรรยาที่เป็นเอเย่นเนี่ยวาดานาร่าแต่ในเคสของเชลซีกับอิคาร์ดี้เนี่ยผมว่า โอกาสเกิดขึ้นยากมากๆนะครับแต่ว่าพอ โกล ดอท คอม ตีข่าวนะพอ Sport Mo ตีข่าว Euro Sport ตีข่าวเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ถือว่าน่าสนใจนะครับกับมาโรอิคาร์ดี้ถ้าเราดึงมาแล้วมาเป็นตัวสำรอง reserve เนี่ย ก็น่าน่าสนใจนะครับก็เล่นไปแค่สิบห้าเกมในยุคของโปเชตติโน่เองนะครับแล้วก็ช่วงหลังโอกาสในการลงก็น้อยผมเชื่อว่าถ้ายืมตัวมีโอกาสเป็นไปได้แต่สื่อที่นำมาตีเนี่ยนะฮะบางสื่อก็เป็นสื่อที่ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันฮะในมุมผมนะฮะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าเดอะซันนะนะอันนี้เป็นพี่โป่งเดอะซันมาเองเพราะนั้นลือแน่นอนนะบอกว่าเอเวอร์ตันพร้อมที่จะขายจอร์แดนพิกฟอร์ดถ้าได้ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์โดยมีสเปอร์ที่ให้ความสนใจนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันในวันนี้ที่เหลือเนี่ยมันมีเรื่องบทสัมภาษณ์ของรูเบน ลอฟตัสชีกแล้วก็เรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เป็นโฟกัสน่าสนใจมากนะครับผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันอย่าลืมใครที่ติดตามข่าวในทุกเช้าครับกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ Blue Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊กรู